สวัสดีครับ อยู่กับซุปเปอร์นะครับ จะมามาชม HONDA Monkey นะครับ ชุดแต่งจากศูนย์นะครับ ตัวนี้สีขาวนะครับ ปั๊ม Brembo นะครับตัวนี้ พามาชมรอบคันนะครับ สนใจก็ไปที่ศูนย์นะครับ HONDA Monkey นะครับ สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ แต่งท่อโช้คพร้อมนะครับทุกอย่างนะครับ พามาชมนะครับปั๊ม Brembo นะครับเผื่อตัดสินใจนะครับ รถคลาสสิกเล็กๆสักคันนะครับ สนใจก็ไปที่ขับเฮาส์นะครับ ในกรุงเทพก็มีแค่เอกมัยกับศรีนครินทร์นะครับ นี่พามาชมน้ำย่อยนะครับ คิกตะโกะนะครับ ชุดแต่งคิกตะโกะมังกี้นะครับ พามาชมรอบคันนะครับ สวยนะครับ ตัวคลาสสิกนะครับตัวนี้ เรามาดูสไตล์ซูเปอร์นะครับ ซูเปอร์สายเรียวนะครับ นี่ตัวขาวนะครับ ขาวตัดเทานะครับ มังกี้นะครับ โลโก้มังกี้นะครับ ชุดแต่งคิกตะโกะนะครับปั๊ม Brembo นะครับ อีกตัวสีแดงนะครับ Z นะครับไซอาร์นะครับตัวนี้ Honda ปีกนกคลาสสิกนะครับ แดงนะครับ ตัด ตัวนี้จัด พอประมาณนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ชุดแต่ง เบาะสีน้ำเงินนะครับ พาไปชมรอบคันนะครับ ในตำนานนะครับขับมังกี้ในตำนานนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กับซุปเปอร์นะครับ พามาชมรอบคันนะครับ Z หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ตัวนี้ครับ มังกี้ Z นะครับ แดงครับ ครับ พามาชมรอบคันนะครับ Honda นะครับ ปีกสีเหลืองนะครับ Honda สีขาวนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับกับซุปเปอร์นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ กับซุปเปอร์นะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ